สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระติ๊บน้อยเทวดาเด้อจ้า มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 6 เมษายน 2565 เฮามาอัปเดตกันของหวยลาวพัฒนากันเนาะท่านผู้ชมเนาะ ของไอ้หวยลาววันที่ 4 ที่ออกไปแล้ว ทางช่องกระติ๊บน้อยก็ถูกเด้อค่ะ ได้เลขล่าง 81 เด้อ มื้อนี้ก็อยากมานำเสนอท่านผู้ชมเบิ่ง หาเลขเพิ่นเข้ามาอีกเนาะ อยากให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภนำกัน หาจั่งใดเป็นอีกแนวทางหนึ่งเนาะค่ะ หามันตรงกันจั่งใดก็มักตัวใดนี่เด้อค่ะ นำมาฝากก็สิมีเลข 10 จ้าท่านผู้ชม งวดประจำวันที่ 6 เมษายนก็สิมี 10 ค่ะ 10 แล้วก็ 11 จ้า เลข 11 55 เด้อจ้าท่านผู้ชม 55 55 ค่ะ 55 55 แล้วก็ 15 จ้าท่านผู้ชม 15 เด้อค่ะ 15 50 จ้า ของงวดวันที่ 6 เมษายน 2565 หวยลาวพัฒนาเด้อจ้า งวดวันที่ 4 ก็เข้าอยู่ค่ะ 81 81 เลขล่าง ทางช่องก็มีโชคมีลาภนำ ก็ได้เงินไปทำบุญทำกุศลนำเขาเจ้านิดหน่อย ดีใจค่ะ ดีใจหลายหลาย งวดนี้ก็ให้เข้าอีกแน่เด้อ สาธุ ของวันที่ 6 เมษายน 2565 จ้า ของช่องเด้อค่ะ ช่องของเฮาก็คือช่องหวยลาวกระติ๊บน้อยเทวดาเด้อท่านผู้ชม ขอฝากช่องนำแน่เด้อค่ะ ช่องกระติ๊บน้อยเทวดา สิได้อัปเดตไอ้เกี่ยวกับเลขหวยลาวพัฒนาของวันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์ค่ะ ตอนนี้ก็สิลงคลิปให้มันบ่อยๆ ขึ้นเนาะ ของหวยลาวพัฒนา จั่งใดคันมีโชคมีลาภก็นำกัน ก็ให้อธิษฐานผลบุญส่งให้เทวดาประจำช่องหวยลาวกระติ๊บน้อยเทวดาเด้อจ้า โอ้ย งวดนี้ให้ถูกโชคให้หมานอีกแน่เด้อ สาธุ สาธุ นี่เด้อค่ะท่านผู้ชม สิมีเลข 10 เด้อจ้า 10 11 55 15 50 จ้าท่านผู้ชม เอามาลุ้นกันเนาะ วันที่ 6 เมษายนเนาะ แลงนี้ล่ะจ้า มาลุ้นเบิ่งว่าเลขหวยลาวพัฒนาสิเข้าอีกบ่ สำหรับวันที่ 4 ก็เข้าเลขล่างเนาะ เข้าเลข 81 ดีใจค่ะ ดีใจหลาย งวดนี้เข้าอีกแน่เด้อ สาธุ ตรงกับแนวทางท่านผู้ชมจั่งใดกะเฮามาเบิ่งตามกันเนาะค่ะ ฝากนำแน่เด้อค่ะ ช่องหวยลาวกระติ๊บน้อยเทวดาเด้อจ้าท่านผู้ชม อันนี้สิเป็นช่องหวยลาวกระติ๊บน้อย สำหรับอีกช่องหนึ่งสิเป็นหวยไทยมุจลินเด้อจ้า หวยไทยมุจลินนี่สิเป็นแบบว่าข้อมูลเลขสิเกี่ยวกับเลขหวยไทยเนาะ สิเป็นเลขของวันที่ 1 กับเลขวันที่ 16 เด้อจ้า อันนี้หวยลาวพัฒนาสิมาอยู่ช่องกระติ๊บน้อยเทวดาจ้า ช่องกระติ๊บน้อยเทวดาสิเป็นเกี่ยวกับหวยลาวพัฒนาเด้อ จั่งใดมื้อนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่าน พี่ๆน้องๆเด้อค่ะ เอฟซีทั้งหลายทุกท่านเด้อ ให้มีโชคมีลาภ ร่ำๆรวยๆ จะได้มีปัจจัยต่อสู้กับชีวิตทุกๆท่าน อยากให้มีความสุข อยากให้ถูกหวยถูกเบอร์กันทุกท่านเด้อ ให้ร่ำๆรวยๆเด้อค่ะ แลงนี้เด้อ ให้ถูกซะเด้อจ้า สาธุ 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 โชคหมานจ้า สวัสดีค่ะ